ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเรามาพูดถึงปลาช็อกเกอร์นะครับปลาที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆลักษณะที่ไม่น่าจะใช่ปลาบนโลกใบนี้นะครับ น่าจะเหมือนเอเลี่ยนมากกว่านะครับที่แฝงตัวมาอยู่กับมนุษย์ บางคนก็เรียกปลาปีศาจ เป็นปลาที่ชาวประมงไม่ต้องการนะครับ ปลาช็อกเกอร์หรือปลาเทศบาลที่คนไทยเรียกกันนะครับ แน่นอนไม่ใช่ปลาพื้นถิ่นไทยเป็นปลาที่นำเข้าจากต่างประเทศ ด้วยลักษณะนิสัยของมันที่ชอบกินหน้าดินชอบกำจัดตะไคร่น้ำครับนี่คือ ปฐมบทแห่งการนำเข้าปลาช็อกเกอร์ครั้งแรก ปลาช็อกเกอร์นำเข้ามาครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยนำเข้ามาเพื่อกินตะไคร่น้ำเพื่อทำความสะอาดบ่อปลา ปลาที่นำเข้ามาส่วนมากส่วนมาก ในสมัยนั้นเป็นปลาไซส์เล็ก พอมันโตได้เต็มที่มันจะเริ่มปรับตัวได้ดีมันจะไม่กินตะไคร่น้ำแล้วมันจะกินอาหารร่วมกับปลาในบ่อ และเมื่อมัน กินอาหารไม่อิ่มมันจะเริ่ม จัดการปลาในบ่อนี่ครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าของบ่อปลาจำเป็นต้องกำจัดปลาช็อกเกอร์ออกจากบ่อเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับปลาในบ่อนะครับ โดยนำปลาช็อกเกอร์เหล่านี้มาปล่อยใน แม่น้ำสาธารณะ จริงๆแล้วปลาช็อกเกอร์สามารถปรับตัวได้ดีในทุกสภาพน้ำนะครับ ไม่ว่าน้ำนั้นจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำแค่ไหนปลาช็อกเกอร์ก็สามารถอยู่ได้ โดยเฉพาะในลุ่มแม่น้ำเขตภาคกลางปลาช็อกเกอร์จะชอบมากนะครับเพราะมีลักษณะคล้ายกับถิ่นที่อยู่เดิมของเขา ในพื้นถิ่นเดิมศัตรูของปลาช็อกเกอร์ก็มีพวกจระเข้คีแมนนากกินปลาขนาดใหญ่แต่ในประเทศไทยนอกจากมนุษย์แล้วก็ไม่มีสัตว์ชนิดใดสามารถทำอันตรายมันได้นะครับ ปลาช็อกเกอร์เป็นปลาที่นิยมกินกันมากนะครับในแถบท้องถิ่นเดิมเขาบอกว่าเป็นปลาที่มีรสชาติดี มีการขายในท้องตลาดมีการขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนปลาหมอปลาช่อนบ้านเรานะครับ แต่ในประเทศไทยแล้วไม่ค่อยนิยมกินนะครับเนื่องจากรูปร่างหน้าตาที่มันแปลกๆลักษณะคล้ายเหมือนเอเลี่ยนนะครับ บ่อยครั้งที่มีการจับปลาช็อกเกอร์ได้ครับชาวประมงในประเทศไทยเขาจะปาขึ้นมาบนฝั่งนะครับเพื่อให้มันขาดน้ำตายหรือเพื่อให้มัน โดนรถเหยียบตายนั่นเองนะครับ แต่ปลาช็อกเกอร์เป็นปลาที่มีการขยายพันธุ์ได้ดีนะครับเวลามันวางไข่มันจะขุดหลุม แล้วกลบไข่ไว้โดยมีปลาโทผู้คอยเฝ้าระวัง เพื่อไม่ให้สัตว์อื่นมาทำอันตรายไข่ของมันได้นะครับ ทำให้อัตราการรอดสูงและขยายพันธุ์ได้ดี ปลาช็อกเกอร์ พบมากในเขตลุ่มแม่น้ำภาคกลาง เขตกรุงเทพมหานคร และกลายเป็นปลาพื้นถิ่นไทยไปแล้วหลังจากที่เข้ามาอยู่ได้สี่สิบปี พบเจอได้มากในเขตแม่น้ำลำคลองในเขตกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันพบเจอบ่อยมากครับ